สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเบี้ยวมากินข้าวนำแม่นะครับ อยู่พี้ละครับ อยู่บ้านฝายพี้ละครับ เป็ดน้อยกับอันเฟย่าอินซันนะครับ เป็ดน้อยไปส่งลูกโรงเรียนนะครับมื้อนี้ บ่าวเบี้ยวเลยลงมากินข้าวนำแม่นะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกินแม่
ต้มปลาเข็งป่นจ้ามื้อเนี่ย
เบิ่งแม่เฮ็ดหยังกินครับ
ต้มปลาเข็งน้อยป่นก่อน น้องไปโรงเรียนหมดแล้วบ่
ไปละ เป็ดน้อยไปส่งละ
บ่ แม่ต้มปลาเข็งป่นกัน ไปมองนี่แหละจ้า
ปลานั่นใส่มองใส่ด่างบ่เนี่ยแม่
จ้า ปลาใส่มองไว้ ขังไว้มื้อนั้นละ ปลาเข็งขังไว้
ใหญ่เติบอยู่นะครับ กำลังป่นแซ่บปลาธรรมชาตินะครับพี่น้อง
ก็พอเธอไปอันใส่แล้วก็
ปลามอง
ปลาเข็งก็ขังไว้ป่น
นี่ครับ มันเลยครับพี่น้อง
มัน
จะแซ่บบ่ครับ
ป่นกันเลย
มื้อนี้มีเมนูหยังแน่น่ะแม่
<laughs> แม่ว่าสิต้มบักแตง แล้วก็ป่นปลา
ตำบักแตงป่นปลานะครับ โอ้ ผัก
ผักมีสุผักตินะ
ดอกกระเจียวมีตัวน่ะ
ดอกกระเจียวหวานแม่คิดอยากแล้วเด้
ครับพี่น้อง ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวหวาน ลวกข่า
แล้วก็มี
แล้วก็แตง แล้วก็ผักขาวทอง แล้วก็ผักกระถินอ่อนๆ แล้วก็บักเขือเปราะน้อย จ้า
นี่ครับ
มาเด้อจ้า
ตำแตง เดี๋ยวเบิ่งแม่ป่นนั่นปลานะครับพี่น้อง
มาเด้อจ้า มากินป่นปลานำกันมื้อนี้
เครื่องแม่ก็สิเตรียมนี่ไว้นะครับ นี่ครับ
จ้า เอาแม่เอาพริกกัน เอาพริกแห้งมาเนี่ย คันนั้น
เตรียมกระเทียมแล้วก็หัวหอมครับพี่น้อง ครับ นะครับ มาเบิ่งแม่เฮ็ดป่นปลานะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง แม่ตำพริกนะครับ
ตำพริกกันจ้า พริกแห้งมื้อนี้ค่อยแดงดี ใส่พริกแห้งแล้วตำละเอียดละเอียดแล้วก็แบบว่าให้พริกเป็นสีแดงต้องดีๆ แล้วอันป่นปลา
ตำให้ละเอียดเลยมันแม่
จ้า ใส่พริกสดก็แซ่บอยู่ แต่ว่าก็บ่สีบ่งามซื่อๆ พริกสดสีออกขาว
ๆ ให้แม่ใส่หยังมันนี่แม่
ใส่อันกระเทียม ใส่หอมกันจ้า
นี่นะครับ ป่นปลา ป่นปลาเข็งน้อย
ป่นปลาเข็งน้อย ป่นปลาเข็งน้อย
ไอ้กระเทียมกับหัวหอมนี่แม่กี้เอาแล้วครับ
กี้จ้ะ
มันจะหอมครับพี่น้อง
กี้ก่อนแล้วก็เอามาใส่หอมป้อมอยู่ แต่ว่า
กี้เอาต้มเอาก็ได้เห็นไหมแม่
ต้มก็บ่แซ่บปานกี้แล้ว
ต้มก็ได้อยู่แต่มันบ่ค่อยหอมเนาะ
บ่ค่อยหอมปานกี้
นี่นะครับพี่น้อง
อ้วนบ่ยากบ่มื้อนี้อ้วน
อยากงอแงแน่ยัง
ไปโรงเรียนน่ะ
ไปโรงเรียนครับพี่น้อง เป็นช่างครับ
โรงเรียนน่ะงอแงดิซ้อน เดี๋ยวแม่ใบปลาก่อนเด้อ
ได้แม่ใบปลาก่อนนะครับ ครับเป็นไงพี่น้อง
แม่จ้ะ
แยกเนื้อปลาได้แล้วครับ
แยกเนื้อปลาแล้ว โอ้ แยกยากเลยเด้อ ปลาเข็งก้างหลาย
ก้างหลายนะครับพี่น้อง เราต้องค่อยๆ
ค่อยเบิ่งเอา ส่วนเพิ่นก็สิกิน แดงครึ่งดีว่า
เดี๋ยวเผ็ดแล้วนี่แม่
โอ้ บ่าวเบี้ยวบอกใส่หลายเลย จังใดเนาะแม่ มันเป็นตาเผ็ดแท้เนาะ แดงครึ่งแท้เนาะ
สีมันแซ่บนะครับ
สีแดงครึ่งเลยจ้ะ เสร็จแล้ว
ส่ำนี้นี่สบายมาก กินได้
น้ำมาใส่ก่อนจ้า
นี่ครับพี่น้อง
ใส่แข็งๆ แล้วจ้า
แม่ใส่น้ำลงไปประมาณ
น้อยหนึ่ง
นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง แล้วแต่เฮามักนะครับพี่น้อง มักน้ำ มักป่นไอ้สิแล้วๆ แน่ก็ใส่น้ำหลายแน่ครับ
มีน้ำน้อยหนึ่ง
มักแข็งๆ ก็ใส่น้ำหน่อยเดียวนะครับพี่น้อง มันแล้วแต่เฮานะครับ พี่น้อง แล้วแต่คนเฮ็ดนะครับ
คนกัน คนเบิ่งก่อนกันแข็งหลายก็เอาน้ำใส่อีก
ครับ อันนี้สิบ่แข็งปานใดนะครับ นี่ก็พอดีเนี่ย บ่าวเบี้ยวว่า ใส่เครื่องปรุงแล้วบ่เนี่ยแม่
ใส่เครื่องปรุงก็ใส่แต่น้ำปลากับผงชูรสนี่แหละจ้า
เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง น้ำปลาครับ ใส่ลงไป
น้ำปลานิดนึง เพราะว่าเราต้มใส่น้ำปลาร้าละ
ใส่แป้งนัวใส่ลงไป
ใส่นิดนึง ป่นปลา
นิดนึง
ต้องใส่หลาย
นี่บ่แม่ หอมบ่
หอม หอมป้อมมาใส่
แล้วก็ซอยหอมลง
จ้ะ ใส่แต่หอมป้อมนี่แหละ ป่นปลาเข็ง
แค่นี้บ่เนี่ยแม่ ตักใส่จานเล่นบ่น่ะ โอ้
ยากแต่ตอนใบนี่แหละปลาเข็งน่ะ
ยากแต่ตอนนั้น
ตอนใบก้าง
ครับ ใบก้างเอาเนื้อปลานะครับพี่น้อง นี่ครับ
ตอนใบก้าง
เอาครับ บ่าวเบี้ยวก็สิไปปอกไข่ถ่านะครับพี่น้อง เมนูป่นปลา
ซิมบ่ บ่าวเบี้ยว ซิมบ่
ให้แม่ลองซิม
เอาซิมดูเอา ซิมไหม พอดีแล้วบ่ บ่าวเบี้ยว
พอดีแล้วแม่
พอดี
ครับ ครับ
แซ่บแล้วบ่
ครับ
พอดีแล้วมา
แล้วบ่าวเบี้ยวสิไปปอกไข่แล้วครับมัน ครับ
ตำแตงอีกก่อนนะ
แม่ตำแตงแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
ตำแตงกันจ้า
แม่จะตำแตงครับ เห็นบ่วะ มืดๆ เนาะ ไฟมันอยู่ไกลนะครับพี่น้อง
<laughs>
อาจจะค่อยเห็นเนี่ย นี่ครับ
เดี๋ยวนะ
ป่นปลากันแล้วนะครับพี่น้อง มีน้องไข่นะครับ มีไข่เป็ดบ่เนี่ยแม่ ไข่เป็ดนะ
ไข่เป็ด
ต้มไข่เป็ด
สิมัน
ป่นปลาหมอนะครับ ปลาเข็งนะครับพี่น้อง
ตำแตงกันจ้า
แล้วก็ตำแตง แล้วก็มีส้มผักนะครับ นี่ครับพี่น้อง
ส้มผักแม่
เนี่ย ซื้อส้มผักมาสองห่อครับ มากินกับป่น
ซื้อมากินกับป่นปลา
มีส้มผัก
แซ่บ
ส้มผักกาดนะครับพี่น้อง
ส้มผักกาด
มีส้มผักกาดนะครับ แม่ตำแตงครับ
จ้า ตำแตงกันนะจ้า
นะครับ เดี๋ยวเราไปแซ่บเหมือนกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า
มานะครับพี่น้อง กินข้าวกันนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำพ่อนำแม่คือกันนะครับ
ลูกชายมากินข้าวนำ เฮ็ดน้ำกิน สู้กิน ป่นปลา
ครับพี่น้อง ป่นปลา
ป่นปลาเข็งใหญ่จ้า
ป่นปลาเข็ง ต้มไข่ครับ
แตงเค็งดีๆ
ต้มไข่เป็ด
ป่นปลา
นี่ครับ ปลาเฮา
ตำแตง
นี่นะครับพี่น้อง ที่เด็ดที่เด็ดครับ หากินยากแล้วครับพี่น้อง ดอกกระเจียว
ผักก็มีหลายผักอยู่จ้ะ
ดอกกระเจียว
ผักขาวทอง
ผักป่นนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
อันนี้ดอกกระเจียวหวานเนี่ยลูก นี่ดอกกระเจียวหวาน
มานะครับพี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นพลอยแล้วเนี่ยเฒ่า เดี๋ยวขึ้นพลอย
ป่นปลา
มาเด้อจ้า
มันขนาดครับพี่น้อง โอ้ย มีก้างลงเลยตอนนี้
เนี่ย เงาแม่ว่าเบิ่งคักๆ กันมีอยู่ มันคักก็เขาอ่านยังก่อน
หอมเนาะดอกเดียว
หอม เอาเกลือ มาค่า ดอกมะข่าจ้ะ
พี่น้อง คุยคน มันเสียงมันมันเนี่ย
มาได้ครับ แซ่บครับ
หลานไปโรงเรียนเนอะ แม่
น้องสอนไปโรงเรียนนะครับ
แม่มันก็ไปส่งแล้วจ้ะ บ่าวเบี้ยวอยู่ผู้เดียวก็มากินข้าวนำแม่
เอาแล้วได้ไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง
แซ่บบ่
มันขนาดนั้น
ครับ ไว้โป๊ะเลยพี่น้อง
ส้มผักคุยก็แซ่บเด้มาเด้อ ส้มผักก็พอดี ส้มพอดีแล้ว
ส้มพอดีป่ะ
ส้มพอดี ทางนั้นก็ส้มดีอยู่ นี่เอา
ผมขาดแล้วครับพี่น้อง หัวคน
มันพอกัน มันก็คนเข้ากันอยู่
หัวอิ่มแล้วพ่อเอาไปน้ำบ่ ดอกไม้
ไปหาง่วง
มื้อยังหมู่คนมาแกงแซ่บๆ พี่น้องมาพี่น้อง ขอทอดเหมือนกันพี่น้อง
ครับ บ้านติดถนนนะครับพี่น้อง
บ้านติดถนน
รถแล่นไปแล่นมา
รถแล่น
ซอยน้อยๆ ครับ ซอยหมู่บ้าน
เอาเห็นยาผักกระเทียมอ่อนนี่น่ะ แบบ จ้าขนม ผักกระเทียมอ่อน มาจ้า แซ่บแซ่บ
โอ้ ไปแล้วครับ เพิ่มพริกครับพี่น้อง
กินนิดเดียวจะต้องจิบแบบ ผักข้างๆ นี้
นะครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ ครับ ผักกับเก็บตามบ้านเขาเลยครับ
ตอนนี้ผักข้างๆ บ้าน ผักกระเจียวหวานมาขาย มาซื้อ คน
เจ้าตัวนี้หายากครับพี่น้อง
สมพักอุ้ยเลย
ทางเกียวนะครับ
ค่ะสมพัก
เอาเกียวนี่ออกไปน้ำผมอ่ะ
ออกเป็นน้ำ ดอกเป็นดอกเป็นน้ำ
คุยปนเลย
ดี
บ้าเลยที่บ้าเดียว
แซ่บพี่น้อง
อ่า
ประกาศคุยคนอยู่เข้ากันดีพี่น้อง
แซ่บมาก
แซ่บ
อืมเลย
แต่มาฮักโพกเลยพี่น้อง
หักเลยแดงง่าย
แล้วไงต้องกำลัง
สดต่ำจังนะเล็บต้นต่ำจัง กินตะปนแหวะ
แต่นะพี่น้องสดเลยครับ ลองกันปน ถ้าแซ่บจะปนนะครับ
หาจากตะปน
น้ำแตงกันน้ำแตงที่น้อยใจ
ตำจังสิให้เด้อ ตำจังให้นะให้กูกิน ต่างบ่
มาเลยครับแซ่บๆครับพี่น้อง
มุมไผมุมมัน แซ่บหลาย ต้มไข่เป็ดมันแซ่บจังเลย คุยเลย
เลยครับพี่น้อง
ดูโอ้โห ดอกเขียวหวาน สมชื่อจ้ะดอกเขียวหวาน หวาน
แซ่บขนาดแบบว่า
ก็ดอกไม้เนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ต้องก็ดอกไม้เนาะ ดอกเขียวหวาน
เนาะ งามพร้อมครับพี่น้อง
เนาะ
เนื้อป่นกับแซ่บครับ เอาแล้ว
เอาเลย แซ่บ
หอมอ่ะ
หอมอ่ะ
หอม
หอมเนาะ เออ ดอกไม้ มันคือดอกไม้ ตูมด้วย เดี๋ยวป้อนเขา ง่าย
จังหวะสิบ่ต้น
นี่ต้นเด็ดต้น
แม่จังหวะสิบ่ต้นละ10 บาทนะ เริ่มหายากแล้ว
เป็นปลูกแล้ว
ปลูกขาย คือไม่ได้ปลูกขาย
คุยคนครับ
ดอกกระเจียวหวานออกเป็นยาม มันกระเจียวโคกเขาออก มันก็ออก เพราะว่าเจียวโคกเขาก็เบิ่งเขาก็เก็บ
ดอกเจียวธรรมชาติก็แซ่บนะครับพี่น้อง
เจียวธรรมชาติ มีแต่ยามนี่ มันก็ได้ไปขายแต่ยามนี่
มานะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ฟ้าครึ้มนะครับ พายุยังบ่ออกเลยครับพี่น้อง
เอาเด้อ แซ่บคนเนาะ คนว่าซั่น
แซ่บครับพี่น้อง กินอิ่มแล้วนี่ไปเฮ็ดงานได้จำบ่เนี่ยพี่น้อง
อย่ากินอิ่มหลาย อย่ากินอิ่มหลาย พอดี
แซ่บดีพี่น้อง
เอามากินนั่งแล้วป่ะ
กิน
เฮ็ดได้บ่เฮาเป็นหยัง
เฮ็ดบ้านนะ
เฮ็ดอยู่ โอ้ เฮ็ดบ้านนะผู้ดำ
น้ำแกงลงมาแล้วพี่น้อง พอไปจะเห็นนะ น้ำท่วมครับพี่น้อง น้ำท่วมน้
น้ำฝังเนาะ
เราสอง
น้ำท่วมน้ำปัง
น้ำลงแล้วก็ตักน้ำแล้วก็
น้ำลงนี่ยังอยู่ปลาคอนนี่นะ ใส่มอง เมื่อในไลฟ์แบบว่าพยายามตอนเช้า
ได้อยู่
ได้เหรอ ตัวลูกเอาก็มา
พอได้ปิ้งยังดิ
พอได้แกง
น้ำก็ซื้อมองให้หน่อย ซื้อมอง 5 เซน
มองไงอ่ะ
5 เซนครึ่งบ่ถูก 5 เซนครึ่ง
สิบ่ได้แตะปานดุกปลาคอมั้ง
หมดปลาแน่แล้ว แต่ว่าคันถือก็เดี๋ยวตัวใหญ่ แต่ว่าสิอึดปลา
น้ำ
สิบ่ได้หลายคือมองที่
น้ำใส่ลงแล้วเนาะ
มันก็ลงโคน
น้ำใส่ลงไป น้ำละ น้ำรถคักคนละ ใส่เอาไป ปลานี่มันสิได้ใหญ่เด้
ครับพี่น้อง น้ำเหลืองเลย
ใส่พริกแห้งน้ำแดง มันใส่พริกกินพริกสด สีขาวๆ แล้วก็หอมไปแบบนั้น มันแซ่บไปแบบนั้น พริกหอมไปแบบนั้น
บ่าวเบี้ยวเขาเก่งพี่น้อง
เนาะ เอาจอกมาให้ไหม มาแล้วครับพี่น้อง
แม่กับลูก แม่กับลูกกินข้าวหลายอ่ะ มากินละ
นี่ผมมักพี่น้อง เดี๋ยวคืนคุยคนปั๊บ
คืนพลอย เดี๋ยวคืนพลอย
แซ่บป่ะฮะ
แซ่บ คืนพลอย เด้อ
นั่งที่อะไรบ้าง
ได้
เพราะว่าตำโบราณนั่นบ่ให้ซดนะครับพี่น้อง ให้จ้ำเอา
จ้ำ นะ จ้ำเนี่ย ซดต้นก็เป็นออกมา
อันนี้แม่ป่นหลายครับ แม่บอกเลยเต็มที่เลยครับพี่น้อง
เต็มที่ ที่สุดบ่หมด กินให้หมดตอนนี้ ทำมาเขาก็หาทำไม
แซ่บๆ พี่น้อง เอาซ้อนกันเลยพี่น้องเด้อ
ผมคิดเห็นอันผักอันนี้ ผักเศษผักกระถินอันนี้ คิดจะกินอันนั้นนะ
กินเนาะ
หอยแมงภู่ หอยแมงภู่แบบสดๆ นะ หั่นใส่เลยเนี่ย บ่ได้กินแต่โดนละ
กินดิบบ่
ฮะ
กินดิบบ่
กินดิบ
กินดิบได้บ่
เคยกินนะ
บ่กินดิบมาแล้ว กินสุกมันน่าได้กิน มันเท่าไหร่ กินบ่เป็นแต่ละคน
นะครับ ผักกับบ้านๆ เฮาพี่น้อง
แต่ละคนกินบ่เป็น
ปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย
ครับเนาะ นะครับ
มาจ้า
แซ่บเหมือนนะผม
ดึกไผดึกมัน ยำยำยำคน
ยำยำได้ไหมครับ มาแม่ เออ
ชื่อมาละ
นี่น้ำแบบมาฟังคลิปอะ นะครับพี่น้อง อันนี้เมนูแซ่บๆ กินได้หลาย
มักลาวๆ นิดหน่อย เราสมกับมักลาวๆ ของลาวๆ มัก แม่ให้กิน กินดี นึ่งปลาแก้วเงิน แกงปลาใส่น้ำส้ม ป่นปลา บอกกันหน่อย
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไปส่ำนี้นะแม่
บอกกันหน่อย
คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนำด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนำด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า